เสนอแนวความคิดในวันนี้นะคะ ได้แก่ทีมมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ จับเวลา
เรียนคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีผู้เข้าร่วมรับฟัง การนำเสนอทุกท่านนะครับ ณ หน่วยงานแห่งหนึ่ง มีเกษตรกรที่ประสบปัญหาจากการเลี้ยงโคนมในปัจจุบัน เดินทางมาขอคำแนะนำจากนักวิชาการในหน่วยงานแห่งนั้น ฉากแรกพบกับการแสดงของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้ณโอกาสนี้เชิญครับ สบายดีพี่น้องผู้มีรถมีเกียง ผู้มีงัวมีควายไปแก้พอจะลงน้ำผู้มีซ้ำมีถ้วยมีขวยและมีเองผู้ปัดแดงบ่ละเจ้าหน่วยเข่าแน่บ่นอ พี่น้องจะเมนจะเมนจะเมนสมือนี่เว้ามาแล้วมันละอุกหัวใจอุกใส่อุกตับอุกปอดปวดหัวขั้วใส่เก้าเข้าใส่ขมับยับใส่ปอดหยอดใส่ไตง่ายไปฮอดพุ่งคุณน่ะเดี๋ยวเบิ่งที่พี่น้องฟาร์มกระบาดขนาด หัวมีแต่โตใจจอยโอ้ย ตั้งแต่ต้นไม้ในฟาร์มไปยังใบอาไล่พี่น้องใบเหี่ยวเบิดจะสิเฮ็ดจังใด โอ้ยอาหารกะแพงค่าแห้งกะขึ้น ตาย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 นมก็ได้หน่อยเฮ็ดจังใดเนาะบ่ได้บ่ได้บ่ได้มื้อนี้ ต้องไปหาหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งซอยเหลือเฮาซะก่อน หน่วยงานรัฐเพิ่นมีไว้ให้ซอยเหลือเฮาต้องไปคอยขอขอคำแนะนำจากหน่วยงานรัฐซะก่อนบ่ได้เว้าแล้วสิไปซะก่อน หนู หนู
หนูหนูไหนนะหนู
ไม่เอา โอ้ยอันป้าเอิ้นหนูน่ะนะล่ะ
อ๋อเรียกหนูเหรอคะ
อันนี้ก็ตื่นพะโล้ได้นี่ก็ได้
อ๋อขอโทษค่ะคุณป้าขอโทษ
จ้าว่าเป็นหยังให้อภัย
อ๋อว่าแต่ว่าคุณป้าเดินทางมาถึงนี่มีอะไรหรือเปล่าคะ
อันป้าย่างมานี่เวลาเอ้ยสิมาปรึกษาเลี้ยงงัวมาหลายฝ่าหลายปีตั้งแต่ผมสีเดียวจนว่าผมสองสีแล้วซุมือนี่ น้องก็ได้หน่อยอาหารกะแพงคาแห้งกะขืนเฮ็ดจังไดล่ะเอ้ยปัญหานี่ซอยป้าแน่
พอดีเลยค่ะคุณป้าคือหนูเนี่ยเป็นนักวิชาการประจำอยู่ที่นี่นะคะคุณป้า
จ้า
แล้วตอนนี้คุณป้าเดินทางมาถึงขนาดนี้แล้วหนูขออนุญาตจดรายชื่อลงบันทึกประจำวันนิดหน่อยนะคะ
จ้าจ้า เอาโลดตามดวง
อ่าว่าแต่ว่าคุณป้าชื่ออะไรคะ
ไผ่
อ่าชื่อคุณป้าชื่ออะไรคะ
ไผ่
ไม่ไม่หนูหนูถามชื่อคุณป้านะคุณป้าชื่ออะไรคะ
กับป้านี่นะนางไผ่
อ๋อ ชื่อไผ่
นักวิชาการซุมือนี่เข้าใจยากเนาะ
อ๋อขอโทษค่ะคุณป้าขอโทษค่ะ
อันเรียนจบมาแต่ไสละล่ะ
หนูจบแม่โจ้ค่ะ
โอ้
ในเสื้อ
ดีดีแล้วดีแล้ว
เสื้อยังอยู่เลยค่ะคุณป้า
จ้าดีแล้วดีแล้ว
อ่าว่าแต่ว่านะคะคุณป้ามีอะไรจะให้ทางเราช่วยเหลือล่ะคะ
อันป้านั่นอยากให้โตซอยเหลือเนี่ยล่ะเอ้ยเฮ็ดจังไหนเลี้ยงว่ามาหลายป่าหลายปีน้ำนมกะน้อยอาหารกะแพงค่าแห้งกะขืนมันสิตายแล้วได้ซุมือเนี่ย
ปัญหาใหญ่ปัญหาหลัก
แม่น จ้า
อืมแล้วคุณป้าเลี้ยงยังไงล่ะคะ
อันเลี้ยงงัวกะเลี้ยงคือไทบ้านเพิ่นนั่นล่ะเออป้ากะเลี้ยงคือไทบ้านเขาปล่อยให้มันกินหญ้าตามธรรมชาติฮอดเวลาฮีดนมแม่นบอกเฮาก็ไล่มันเข้าซอกก็ให้อาหารผงมันกิน
อ่า อาหารผงอาหารข้นหรือเปล่าคะคุณป้า
เออนั่นล่ะบ้านแม่ป้าเอิ้นอาหารผง
อ๋อ ค่ะค่ะ
จ้าเพราะแต่รีดนมมันแล้วแม่นบอกย่ามมื้อแลงแม่ป้าก็ตัดหญ้าให้ใส่ห้างให้มันกินเรียบร้อย
ค่ะ
แต่ว่าง่วงอยู่ฟาร์มแม่ป้ามันหัวดีหัวดีหญ้ามันบ่กินถ่าสิแตกแต่อาหารคนหัวก็ได้ยังว่า
ทำไมคะ ค่ะ โอ้ สงสัยจะอร่อยนะคะคุณป้า
ไอ้ยังว่าจักแม่นจังไดดอกซุมือนี่ตายตายตาย
อ๋อแล้วคุณภาพน้ำนมล่ะคุณป้าคุณป้ามีวิธีวิธีการเช็คน้ำนมยังไงคะ
อันวิธีการเซ็กน้ำนมบัดนี้เว้าพื้นวิธีการเซ็กน้ำนมอันฟาร์มป้าใส่น้ำยาอันนั้นนะน้ำยาอีหยังเนาะอันซี่ซี่ซี่ขึ้นก้อนอันแม่ว่าโอ้ยผู้เฒ่ามันจำบ่ได้เนาะ
ซีซี อ๋อน้ำยา ซี เอ็ม ที หรือเปล่าคุณป้าโอ้แล้วคุณป้ามีวิธีการเช็คยังไงคะตรวจยังไงคะ
เออ อัน ซี เอ็ม ที นี่บอก
ค่ะ
มันมีถาดตรวจน้ำนมแม่นบอก
ค่ะ
เฮาก็โยดใส่ซีหลุมหันโยดใส่หลุมนั่นโยดใส่หลุมนี่แม่นบอก
ค่ะ
ก็หยอด ซี เอ็ม ที น้ำแหล่ๆน่ะใส่
อ่า
จ้าบาดนี้ก็หมุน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 ซ้ายหมุนขวาหมุนขวาหมุนซ้ายตัวใดมันเป็นก้อนแม่ป้าก็บ่เอาตัวใดน้ำนมมันบ่เป็นก้อนผ่านแม่ป้าก็จังรีดส่งเขาตัวล่ะ
อ๋อสงสัยคุณป้าจะหมุนแรงไปหน่อยนะคะ
กระจักละหมุนอยู่ซุมือ
อ๋อ แล้วทางสหกรณ์นะคะได้แจ้งเรื่องคุณภาพน้ำนมมาให้ป้าบ้างไหมคะ
อันเว้าพื้นสหกรณ์นี่บอกอันเว้าพื้นสหกรณ์แม่ป้าก็รีดนมส่งเขากับเขาก็แจ้งมาอยู่ดอกแม่ป้าก็สนใจ เออก็สนใจแต่ง่วงเจ้าของบ่ค่อยสนใจปานใดลางเที่ยก็ได้นมหน่อยลางเที่ยก็ได้นมหลายจักมันเป็นตายน้ำหยัง
อ๋อเอาอย่างนี้คุณป้าหนูจะพาคุณป้าไปดูฟาร์มฟาร์มหนึ่ง
จ้า
ที่เขาเลี้ยงวัวนมแล้วประสบความสำเร็จค่ะ
โอ้เขาเลี้ยงว่านมประสบความสำเร็จ
ค่ะ
เขาเลี้ยงบ่คือป้าทีล่ะ
อ๋อถ้าเลี้ยงเหมือนป้านี้เขาไม่ได้เรียกว่าประสบความสำเร็จนะคะป้า
เออแม่นอยู่ดอกกูจนสู้มือสู้มือ
อืมหนูจะอธิบายง่ายๆค่ะคุณป้าเขามีแค่วิธีการปรับเปลี่ยนการให้อาหารแค่นั้นเองค่ะคุณป้า
โอ้ มันให้อาหารบ่คือป้าว่าติ
ใช่ค่ะเป็นวิธีที่ง่ายต่อการจัดการประหยัดทั้งเวลาและแรงงาน
อืม โอ
เป็นการให้อาหารแบบ
้
TMR ค่ะป้า
อันว่าว่าว่าเดี๋ยวก่อนให้แม่ป้าถามเนี่ยอันที่
ฮะ
เอ็ม อาร์ มันคือกันกับ ซี เอ็ม ที อยู่ฟาร์มป้าบ่ฮึ
ไม่เหมือนค่ะคุณป้า ซี เอ็ม ที ก็คือน้ำยาที่ใช้ตรวจคุณภาพน้ำนมเบื้องต้นนะคะ
บ่ จ้า
แต่ TMR นะคะคุณป้า TMR จะเป็นอาหารหยาบซึ่งนำมาผสมรวมกันกับอาหารข้น
อืม จ้า
โดยสัดส่วนที่นำมาผสมต้องมีความต้องคำนึงถึงระยะของโคนะคะว่าโคต้องการเท่าไหร่ต้องกินเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมกับตัวโค
โอ้ความต้องการของงัวเฮา
ใช่ค่ะอย่างที่บอกเลยค่ะว่ามันจะเป็นวิธีที่ง่ายต่อการจัดการ
อืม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 
ประหยัดทั้งเวลาและก็แรงงานและที่สำคัญนะคะโคของป้าจะได้รับโภชนาการที่ดี
อืมอืม โอ้มันดี
ทำให้ใช่ค่ะทำให้ผลผลิตของคุณป้าเพิ่มขึ้นตามไปด้วยค่ะ
โอ้เพิ่มขึ้นตามไปน้ำ
ใช่ค่ะ
นมก็สิได้หลาย
ใช่ค่ะคุณป้า
โอ้นมก็สิเศร้าย่าน
ฮะนมอะไรคะ
อันนมงัวบ่เป็นนมป่า
อ๋อ
เออนมงัวอยู่ฟาร์มมันย่านมันดีหลายดอกอืม
อ๋อค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาคุณป้าไปดูค่ะ
โอ้ยผ้าป่าไปไง
ว่าจะ
ว่าแต่มันอยู่บนไหนล่ะ
อยู่ไม่ไกลค่ะเดี๋ยวเราเดินไปนิดนึงนะคะคุณป้า
ป้าดมาหอดศูนย์มาหอดศูนย์ราชการภาคกูย่างไปเบิ่งงานบัดนี้แม่
อะไรนะคะคุณป้า
อารมณ์บ่มีบ่ล่ะ
อ๋อไม่มีจะเติมน้ำมันค่ะคุณป้า
โอ้ไปไปไปสนะ
คุณป้าคะคืออย่างที่คุณป้าเดินทางมาหาเรานี่ถูกต้องแล้วนะคะคุณป้า
จ้า
เพราะว่าการใช้อาหาร TMR นะคะคุณป้าสามารถไปขอคำแนะนำจากหน่วยงานภาครัฐ
โอ้ภาครัฐ
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็เอกชนได้ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นศูนย์วิจัยพืชอาหารสัตว์นะคะ
อืมอืม
สถานีทดสอบพันธุ์สัตว์
อืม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 
กรมปศุสัตว์หรือแม้แต่สหกรณ์โคนมทั่วประเทศนะคะ
โอ้เขามีให้เฮาหูเรียงอยู่ว่าติ
ใช่ค่ะคุณป้าสามารถไปขอคำแนะนำกับเขาได้เลยค่ะ
โอ้ เออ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 อาจารย์สั่นผ้าป่าไปเบิ่งเนี่ยล่ะป้า
สวัสดีค่ะ
ดพี่น้องเกิดมาบ่เคยพอเคยเห็นเดี๋ยวเบิ่งงัวมีแต่ตัวใหญ่ๆบัดนี้ฟาร์มนี่
ฟาร์มเลยนะคะอ๋อพอดีพาเกษตรกรมาดูงานนะคะว่าถ้ามีอะไร
นี่บ่เขาว่าใส่อาหาร TMR มีแต่ตัวนมใหญ่ๆเดี๋ยวเบิ่งแน่บุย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 
พอดีเขาประสบปัญหาคล้ายๆกับหนูเมื่อปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาถามเรื่อง
ใส่อาหาร TMR แล้วเป็นแนวนี้ก็สิเป็นตาใส่อยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบิ่งป้าดนมมาจะได้เอาบอกตัวนี้ก็จอดไว้บอกกันตัวนี้
ถ้ามีอะไรก็ช่วย ได้ค่ะ โอ้ยชนคนสวยอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยขันคนงามคือมึงคือสิบ่มีคนงามในโลก
อ๋อ
สร้างเบ้าเนาะ
อ่าคุณป้าคะนี่คือคุณประกายดาวเผาแสงจรัสณแม่โจ้นะคะ
อ่า
สวัสดีค่ะคุณป้า
เออซื้อเง่ากระดอเนาะสวัสดีจ้า
นิดนึงค่ะ
คือคุณประกายดาวเผาแสงจรัสนะคะเป็นเกษตรกรที่ประสบปัญหาคล้ายๆกับคุณป้า
จ้า โอ้เป็นคือป้าอยู่เดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ได้เดิน
ค่ะ
อืม
ทางมาขอคำแนะนำจากหน่วยงานเราเหมือนกันนะคะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะเมื่อก่อนนะป้าหนูเนี่ยเลี้ยงโคนมเนี่ยห้าสิบกว่าตัวป้า
อืมอืม
ให้หญ้าไปนะป้ามันก็ไม่ค่อยกินหรอกมันก็รอกินแต่อาหารข้น
เออหัวดีคือหัวฟาร์มป้าเลยแหม
ทำให้ใช่ค่ะต้นทุนอาหารในฟาร์มเนี่ยก็สูงขึ้น
จ้าแมน
ผลผลิตน้ำนมเนี่ยก็ได้น้อยคุณภาพก็ไม่ค่อยดีตามต้องการหรอกป้าเหมือนฟาร์มป้าไหมคะตอนนี้
อืออืออือ โอ้ คือกันเปี้ยเลย
อ๋อค่ะ
อืมแต่ว่าอันเว้าเรื่อง TMR นี่มันเฮ็ดจังไดนะบอกป้าเนี่ยเบิ่งป้าอยากฮู้อัน TMR นี่
อย่างที่บอกนะคะคุณป้าสูตรอาหาร TMR นะคะจะ
จ้า
ไม่เหมือนกันค่ะก็คือมันจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับความต้องการของโคป้า
โอ้
แล้วก็ที่สำคัญนะคะขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่ ป้าหาได้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันเว้าเรื่องวัตถุดิบดิบอันดิบดิบนี่มันเป็นหยัง
วัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบก็คืออาหารที่นำมาให้โคกินนะคะ
จ้า
ไม่ว่าจะเป็นพวกผลผลพลอยได้จากโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปการเกษตร
โอ้โรงงานอุตสาหกรรม
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นกากข้าวโพด
โอ้ จ้า
กากมันสำปะหลัง
จ้า
หรือแม้แต่ฟางข้าวตามไร่นาเรานะคะ ก็สามารถนำมาทำอาหาร TMR ได้ค่ะคุณป้า
โอ้เฟื่องน้ำหน้าเฮานี่ก็มาเฮ็ดได้
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะป้า
แหม เกี่ยวเขาบางนึงกูเผาถิ่มหมดเลย
อ้าว มันไม่ได้นะคะคุณป้า คือเป็นกำไรของเรานะคะตรงนั้น
โอ
แต่ที่แน่ๆนะคะป้าป้าเนี่ยต้องคำนึงถึงต้นทุนการทำ
้
TMR ด้วยนะคะป้า
ปาดเบาเรื่องต้นทุนพี่น้องซุมื้อนี้น้ำนมก็ขายบ่ได้แม่ค่ะเฮ็ดจังไดล่ะเรื่องต้นทุนนี่มันสิว่าเป็นล้านเป็นแสนแม่กูสิว่าได้ขายงัวเฮ็ด
ค่ะ
TMR บ่ซุมื้อนี่
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นป้า
ฮะ
ถ้าป้าต้องการทำ TMR นะป้า
จ้า
ป้าเนี่ยสามารถทำเองด้วยมือได้
โอ้เฮ็ดเองก็ได้
ได้ค่ะแต่ป้าเนี่ยอาจจะลงทุนแค่ซื้อเครื่องสับอาหารหยาบมา
อืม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 
ค่ะมันจะช่วยลดเวลาในการทำอาหาร TMR ของป้าได้
โอ้แม่นล่ะเนาะมันมันซอยเฮาเนาะ
ค่ะ ค่ะและที่แน่ๆเนี่ยป้าต้องมีวัตถุดิบที่แน่นอนแล้วก็มีคุณภาพด้วยนะคะป้า
อันเว้าเรื่องวัตถุดิบแน่นอนซุมื้อนี่หญ้าอยู่ฟาร์มป้ากะมันก็ใหญ่แน่บ่ใหญ่แน่คันบ่ใส่ปุ๋ยมันก็บ่ใหญ่อันวัตถุดิบที่แน่นอนนี่มันสิได้มาจากไสล่ะล่ะ
ค่ะ วัตถุดิบที่ฟาร์มหนูนะป้าหนูก็ได้มาจากทางสหกรณ์เลยป้าเพราะว่าทางสหกรณ์เนี่ยเขาเป็นตัวกลางในการจัดหาวัตถุดิบจากโรงงานอุตสาหกรรมมา
โอ
ค่ะ
้
แล้วก็ทำให้สมาชิกรายย่อยอย่างเราเนี่ยสามารถได้วัตถุดิบที่มีราคาที่ไม่สูงเกินไปแล้วก็มีคุณภาพด้วยค่ะป้า
โอ้สหกรณ์เขาจัดหาให้ว่าติห้วยก็ดีตัวเนาะ
ใช่ ใช่
ใช่
เว้าจังซี่ป้าก็คือเห็นได้เนาะ
เดี๋ยวเราไปดูอาหารที
ป้าสนใจไหมคะ
เอ็มอาร์กันดีกว่าค่ะ
เอาไปเบิ่งพาป้าไปเบิ่งมันเป็นจังได
ไปทางนี้ค่ะป้า
อยู่นี้จ้ะ
เฮ้ยอยู่ทางไหนอยู่ทางนี้บ่
อยู่นี่อยู่นี่นี่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่เบิ่ง
ป้าค่ะนี่ค่ะตัวอย่าง TMR ภายในฟาร์มเรา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่ป้าเบิ่งนี่โอ้นี่บ่มันมีหญ้ามีอาหาร
ค่ะ
อาหาร
คนว่า
มัน
ยา
ติ
จะแตกต่างกันนะคะคุณป้าแต่ละสูตรจะไม่เหมือนกัน
โอ้
บางทีเขาอาจจะไม่ใช่หญ้า
มันก็เป็น
อาจจะใช้ฟางข้าวแบบนี้ก็ได้นะคะ
มันก็สิหอมๆเนาะ
ป้าไม่ต้องชิมนะคะ
ห่วยแต่ว่าอยากปานใดดอกหาว่า
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าคุณป้าสนใจนะคะ คุณป้าลองไปทำดูนะคะ
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวป้าสนใจแล้วป้าสิไปเฮ็ดเบิ่งคันว่ามันดีคันนมงัวนมใหญ่คืองัวฟาร์มนี่ป้าสิไปเฮ็ดเบิ่งมันเป็นจังได
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
เอ้าคันแม่ป้ามีปัญหาหยังป้าสิโทรมาถามอีหล่าสองคนเด้อ
ค่ะ
ค่ะคุณป้า
ได้ตลอด
เออ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
เออเออเออรับแน่ล่ะบ่แม่นโทรมาสั่งก๋วยเตี๋ยวเด้
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าป้าพี่น้องเว้ามาแล้วอุกแล้วอังคันงัวอยู่ฟาร์มนมใหญ่คือจังซี่บ่พี่น้องไผสิบ่เฮ็ดเนาะ TMR แม่นบ่จ้ามันต้องไปเฮ็ด TMR พี่น้องบ่ได้ต้องไปปรึกษาภาษาวามีอยู่เฮือนซะก่อนต้องเฮ็ด TMR ให้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปปรึกษาภาษาวามีก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ยคุณประกายดาวคะ
อะไรเหรอคะวันนี้
คืออีกไม่กี่วันนะคะ มันจะถึงวันจัดอบรมครั้งใหม่แล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
คือครั้งเนี้ยจะเป็นการอบรมการผลิตอาหาร TMR นะคะ แต่เรายังไม่มีเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จมาเป็นต้นแบบเลยค่ะ ทำไมคุณประกายดาวพอจะมีคำแนะนำไหมคะ
งั้นเราลองไปติดต่อที่ฟาร์มคุณป้าที่เขาเคยมาดูงานที่ฟาร์มไหมคะ
คุณป้าไหนคะ
เกษตรกรรุ่นก่อนนะคะป้าไผ่อะค่ะ
อ๋อป้าไผ่
ค่ะ
คนพูดมากๆใช่ไหมคะ
ค่ะสวยๆหน่อยอะค่ะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราลองไปปรึกษาเขาดูนะคะ
ค่ะวันนี้เลยนะคะ
ค่ะ เฮ้ย เกษตรกรก็มาเยอะแล้ว ป้าไผ่ยังไม่มาเลย คุณประกายดาวก็ยังไม่มาเลยค่ะ วันนี้จะจัดอบรมครั้งใหญ่ด้วย จะมีทั้งหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชน กลุ่มผู้เลี้ยงโคนมแล้วก็กลุ่มที่ผลิตวัตถุดิบอาหารสัตว์มาเข้าร่วมอบรม แต่ดูสิ เกษตรกรที่เรานัดไว้ยังไม่มาเลยนะคะ
อ้าว
ไม่ได้แล้วอ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่มาก่อนเลยนะคะเนี่ย
อ๋อ โอ้ คุณประกายดาวนึกว่าจะไม่มานะคะ เหลือ
เอาป้าไผ่ยังไม่มาเหรอคะ
อ๋อ ยังค่ะ สงสัยแต่งสวยอยู่มั้งคะ เห็นว่าประสบความสำเร็จเลยนี่คะ
ใช่ ใช่แกประสบความสำเร็จนะคะเดี๋ยวนี้
อืม อืม เดี๋ยวรอแกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแล้วเป็นไงบ้างคะทุกวันนี้
ค่ะ
ใช้อาหาร TMR ดีไหมคะ
ก็ดีเลยค่ะผลผลิตน้ำนมก็ได้มากขึ้นเลยค่ะผลิตเองด้วยค่ะแล้วก็
อ๋อ
สวัสดีพี่น้องออกมาเทือที่สอง